จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมแนะนำแล้วกันการปรับไอ้ ที ซี Helicon Play Acoustic นะ ก็มี เอฟ ซี เห็นตัวนี้ L R Baggs Acoustic ดี ไอ เราเรียกย่อๆว่า Para ดี ไอ นะฮะ ก็จริงๆเนี่ยมันครอบจักรวาลมากนะ อันนี้ผมปิดฝาไว้เดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อย ถ้าเพื่อนๆนะ อ่าเล่นแล้วเนี่ยต้องห่างจากมิกเซอร์เยอะ ใช้ เอ็กซ์ แอล อาร์ ใช้นี่เป็น ดี ไอ ดีมากไกลมากไกลได้เลย แต่ถ้าเป็นสายแจ็คแบบนี้นะครับ สายแจ็ค ที เอส Jack เนี่ยสายแจ็ค ที เอส Jack เนี่ยนะครับก็ไม่ควรเกิน เจ็ด เมตรนะครับ เจ็ด เมตรก็ยาวแล้วล่ะ โดยประมาณแต่จะยาวเกิน เจ็ด เมตรก็ได้ แต่ว่า drop หรือไม่ drop มันแล้วแต่คนนะบางคนก็ไม่รู้สึกว่ามัน drop หรือว่ามันอาจจะไม่ drop จริงๆ ไม่รู้ แต่ว่านั่นแหละ ถ้าไกลๆเนี่ย เอานี้ดีกว่า อ่ะ งั้นดูตัว Para ดี ไอ หน่อยนะ สำหรับตัวมันเนี่ยใช้แบตเตอรี่ เก้า โวลต์ ผมใส่ alkaline ไป ก็จำจำเดือนไม่ได้แล้ว น่าจะเกิน สี่ห้า เดือนแล้ว อาจจะ หก เดือน หรืออาจจะเกือบปีอ่ะ เพราะว่าเวลาแบตมันหมดเนี่ย มันแทบไม่ออกอาการเลย มันจะมีเสียงแตกพร่าๆนิดๆ ซึ่งอันนี้คือใกล้หมดนะฮะ <laughs> นั่นแหละ ไม่รู้จริงๆ มันไม่มีไฟคลิปบอกด้วยนะ มีบอกแบตไหม แล้วก็สำหรับบางรุ่นนะครับ เพื่อนๆดูอันนี้หน่อย knob สีดำ ตัวนี้เป็น gain ซึ่งคุณอาจจะต้องตั้งเป็นตัวแรกเลยนะฮะ invert นี่มันน่าน่าจะมีหน้าที่กับ phase ก็ลองดูนะครับ ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องจีเรื่อง hum เรื่องวิงอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องไปกดมัน ปล่อยมันออกมานะฮะ หรือใครมีความรู้ก็บอกได้นะครับ การ invert หรือกลับ phase นะฮะ ดูภาค input หน่อย input เพื่อ on นะ input อยู่นี่ ภาค input นะครับเป็น ที เอส jack อย่างที่เราคุ้นเคยกัน input แล้วจะ on เพื่อ on นะ ถ้า output มันก็จะดับนะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะทดลองกับกีตาร์ลูกค้าตัวนี้เลย เพิ่งทำเสร็จ ตอนนี้มอริสนะครับ ติดปิกอัพอะไรมาไม่รู้ ตู้ใช้ Fishman Micro ตอนนี้ต่อแฟลตอยู่นะ อ่ามันจะมีความกระด้างกระด้างหน่อย เหมือนกระดาษหน่อย คือตรงกลางเนี่ย mid มันตื้อๆนะ เดี๋ยวลองดูว่า L R Baggs Para Acoustic ดี ไอ จะช่วยให้เสียงมันดีขึ้นได้ไหม ธรรมชาติขึ้นได้ไหมนะ ตัวนี้เป็นน่าจะเป็น Sky Sonic นะครับ ก็มีความ passive คือรับแล้วออกเลยนะฮะ รับยังไงออกอย่างนั้น สายนี้เดี๋ยวค่อยเก็บนะ ให้ลูกค้าเก็บเอง แล้วก็ preamp เนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยเรื่อง volume และ อี คิว นะครับ และคัดย่านที่เราไม่ต้องการ ถ้าเพื่อนๆรู้จักไมค์นอยแมนนะ นิยามของมันคือรับได้ตั้งแต่เสียงของแมลงหวี่แมลงวัน ยันถึงเครื่องบินเจ็ต อันนี้ก็เหมือนกัน มันคัดได้ทุกเครื่องดนตรีที่เป็นอะคูสติก กระเดื่องก็ได้ กลองเบส หรือ snare หรือไวโอลิน แบนโจ ซออู้ อะไรอีกอะได้หมดอะอะไรที่มันเป็นเสียงอะคูสติกนะ ใช้ได้หมดเลย ขอเวลาต่ออุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับ ก็กีตาร์เข้า ดี ไอ เข้าตู้นะครับ แล้วก็ลองทำใจให้เป็นกลางแล้วตัดสินดูว่า มันเหมือนหรือต่างกันไหม และคุ้มไหมกับราคา ตอนนี้น่าจะ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ถ้ามันไม่แตกต่างมากคุณโชคดีนะครับ เป็นผู้ไม่เสียเงินครับ เมื่อต่อ Passive เข้า Active ดี ไอ เนี่ย มันจะมีความสัญญาณแรงขึ้น มันจะซ่าๆหน่อยนะครับ ทีนี้สิ่งแรกที่เราต้องทำคือปรับทุกอย่างให้เป็นเที่ยงหมด เที่ยงให้หมด มันหอนมันดังไปใช่ไหม เราก็มาปรับที่ gain ตัวนี้จะมี gain รุ่นบางรุ่นอาจจะไม่มี gain นะ G A I N รุ่นเก่าไม่มี gain นะครับ ไม่มี trim gain ตรงนี้ gain คือขาเข้านะ แล้ว volume อยู่นี่ ถ้าเราใช้กับตู้ประจำหรือมิกเซอร์ประจำเนี่ย เราจะตั้งคร่าวๆว่าถ้า output เที่ยง gain ตรงไหนที่เราชอบนะ น้อยไปมากไปก็ปรับตรงนี้ก่อน อ่า ทุกอย่างเที่ยงนะ เสร็จแล้ว ผมรู้สึกว่าเสียงกลางมันตื้อๆเทอะๆไป ผมจะลด mid อ่า เสียงกลางเนี่ย เริ่มลดไปแล้ว ทีนี้เราจะดูว่า mid เนี่ย มันมีอะไรกี่เฮิร์ตบ้าง อ่า เฮิร์ต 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 ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดแปด หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหก น่าจะเป็นเรื่องกิโลเฮิรตซ์ เออ ใช่ กิโลเฮิรตซ์ ทีเนี้ย อันเนี้ย คุณทำอะไรก่อนก็ได้นะ จริงๆอ่ะ จะเอาแบบแบบว่าหาเฮิรตซ์ก่อนก็ได้ หา หาย่านกลางที่เราชอบก่อน ผมว่ากลางตรงนี้ผมชอบ เป็น mid high เสร็จแล้วผมลด volume มัน อ่า มีความนิ่มนวลขึ้น เสร็จแล้วผมอยากได้แหลมที่เยอะขึ้น ผมจะไปที่แหลมตรงนี้ แล้วผมอยากเพิ่ม low นิดเดียว เขี่ย low ไปหน่อย ปุ่มเนี่ยมันเป็นความอนาล็อกแล้วมันก็สะกิดนิดเดียวก็สั่งงานได้นะ สะกิดนิดเดียวสั่งงานได้เลย มันก็เลยบางทีผมปรับเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นว่ามันขยับ แต่ว่ามันขยับ อ่า มีความเป็นอะคูสติกมากขึ้นนะครับ แล้วก็ knob สุดท้ายคือ NOS อันนี้คือการหอน สมมุติผมเปิดเยอะๆนะว่ามันหอนโน้ตอะไร ได้ยินการหอนไหม ตรงนี้เยอะสุด ตรงนี้เยอะ ตรงนี้เริ่มน้อย อันนี้จะเป็นส่วนที่ยากที่สุดสำหรับน็อตนะครับ ก็คือมันจะไม่เกี่ยวกับอะไรเลย <laughs> นะ ถ้ามันไม่หอนเราก็อาจจะไม่รู้สึกนะ ถ้ามันหอนเนี่ย เราก็ใช้งานมันได้คัดในย่านที่เรารู้สึกว่ามันมีปัญหา อันนี้ A น่าจะเป็นประมาณสายห้านะฮะ A ตัวนี้นะ ก็ถือว่าทำมาดีนะ คือมันไม่ค่อยมีความไกลของเสียง ปกติน็อตเนี่ย ถ้าเปิด ยี่ห้ออื่นเนี่ย ถ้าเปิดเยอะมันจะกลายมันคล้ายๆกับเอ่อ noise gate อะไรพวกเนี้ยนะฮะ โอเค ทั้งหมดผมชอบแล้ว เหลือ present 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 คือความสดใสความใกล้ไกล ยิ่งเปิดเยอะมันเหมือนว่าเรายิ่งใกล้แหล่งกำเนิดเสียง เยอะไปใช่ไหมน่าเกลียด อ่ะ ถอยมาสุด มันจะทึบไป ทีเนี้ยมันเหมือนว่าเรา present นิดๆเนี่ยกำลังเด่น แต่ถ้ามันเด่นเกินหน้าร้อง ถอยหน่อย ถอยแล้วหาย แหลมหายก็เพิ่มแหลมหน่อย และทั้งหมดเนี่ย คือคุณต้องปรับที่หน้างานกีตาร์ตัวเอง ต่างร้านต่างลำโพง ต่างมิกเซอร์ ต่างเครื่องเสียงเนี่ย ก็ปรับคนละแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นการปรับคร่าวๆนะครับ หน้างานค่อยไปแก้อีกทีนะฮะ เพราะว่าลำโพงแต่ละที่มันแหลมทุ้มไม่เท่ากันนะครับ บางตัวมัน deep บางตัวมันไม่ deep อะไรเลยอะไรเงี้ยอ่ะฟังเสียงอีกครั้งนะครับ อันนี้คือผ่าน Para ดี ไอ ลองต่อตรงดูนะครับ ต่อตรงครับ ลองผ่าน Para ดี ไอ ครับ อ่ะก่อนที่เราจะจบคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูอันนี้หน่อย การที่เราต่อ ดี ไอ out นะครับ มันสามารถจ่าย phantom จากมิกเซอร์ได้นะครับ มันจะโชว์ไฟสีเขียว สี่สิบแปด วี หรือ สี่สิบแปด โวลต์ตรงนี้คือไฟ phantom ที่มาจากมิกเซอร์ ซึ่งถ้าคุณแบตหมด หรือไม่มีแบตเตอรี่ จ่าย phantom จากมิกเซอร์ ให้ไฟเลี้ยงตัว Para ดี ไอ ได้ครับผม เป็นไง ประโยชน์เพียบนะ แล้วก็รุ่นใหม่มีสีทองด้วยนะ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะ ผมแปะเทปไว้เพื่อวางกระบอกนะครับ เป็นไง โคตรดีนะ เท่าไหร่ก็ซื้อไปเถอะฮะ แล้วตอนเนี้ย L.R.Baggs ทำสีทองออกมาด้วย เห็นแล้ว กิเลสกิเลสมาปัญญาดับ สีทองสวยมากนะ แต่ว่าถ้าคุณหาก้อนนี้นะครับ ดูให้ดีว่ามันมีรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ รุ่นเก่าจะไม่มี gain input ตรงนี้นะฮะ มี gain ก็ดีกว่าแน่นอนนะครับ แล้วก็ gain เนี่ยสามารถใช้ไขควงหมุนได้นะ มีจุดสีขาวให้เราสังเกตนะครับ เหตุผลที่ผมต้องใช้ Para อี คิว นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่อยากไปปรับที่ตัวเอฟเฟกต์ร้อง ซึ่งมันดีมากอยู่แล้ว แต่ว่ามันปรับหน้างานมันจะต้องเข้าเมนู มันจะต้องไป adjust แล้วก็ปุ่มเนี่ยบางทีมันไวเกินไปสำหรับเอฟเฟกต์ร้อง ที ซี Helicon นะ บางทีมันแบบว่าหน้างานเนี่ย ถ้าเราไปเล่นอยู่ด้วยนะ มันพะวงไปหมด การที่มี อี คิว ข้างนอกนะ ที่เป็นอนาล็อกเนี่ย มันสามารถปรับหน้างานได้ทันท่วงทีทันเวลานะครับ ข้อดีคือปรับได้ทุกอย่างบนโลก ข้อเสียก็มี ข้อเสียคือมันปรับได้เยอะมากจนคุณเนี่ยว้าวุ่นไปหมด จะเล่นทีแต่ละทีแต่ละโซโล่โซโล่อะไรเนี่ย มันก็จะคิดมากไปหมด มันจะแบบพะวงเล่นเล่นโซโล่อยู่ เอ้ยเขี่ยนี่หน่อย ปรับนู่นนี่หน่อยนะฮะ อ่ะ เรียบร้อยนะฮะ ก็มีคำถามมีคอมเมนต์อะไรอยากดูอะไรนะครับ พิมพ์มาในคอมเมนต์ อยากทราบอะไรอยากดูรีวิวอะไรนะครับ ถ้ามีอุปกรณ์พอจะมีความรู้ พอจะมีประสบการณ์เดี๋ยวเอามาแชร์กัน เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ fret twelve ลาไปก่อน สวัสดีครับ